โรงเรียนบ้านเขาวัง ตั้งอยู่หมู่ที่ สาม ตำบลตรัง อำเภอมายอ จังหวัดปัตตานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานี เขต สอง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนบ้านเขาวัง มีจำนวนบุคลากร ยี่สิบเอ็ด คน มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน และมีนายมุตตอฟาแกสมาน เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านเขาวังดำเนินงานตามนโยบายเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานี เขต สอง จุดเน้นการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ดังนี้ จุดเน้นข้อที่ หนึ่ง พัฒนาความพร้อมเด็กปฐมวัย วิธีการดำเนินงาน การวางแผน Plan ประชุมร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะครูชั้นอนุบาล หนึ่งถึงสาม และผู้ปกครอง เพื่อดำเนินการตามนโยบายของเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานี เขต สอง จุดเน้นที่ หนึ่ง พัฒนาความพร้อมเด็กปฐมวัย โดยการสร้างความเข้าใจ เพื่อพัฒนาความพร้อมทั้ง สี่ ด้านของนักเรียนชั้นอนุบาล หนึ่งถึงสาม โรงเรียนบ้านเขาวัง การดำเนินตามแผน U คณะครูทั้งสามชั้นได้ร่วมกันประชุม และศึกษาหลักการ จุดมุ่งหมาย คุณลักษณะตามวัย และโครงสร้างหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อให้ทราบเนื้อหาการจัดประสบการณ์ วัสดุ อุปกรณ์ในการจัดกิจกรรม เพื่อส่งเสริมพัฒนาการทั้ง สี่ ด้าน และวิเคราะห์ผลการประเมินความพร้อมเด็กปฐมวัยในแต่ละด้าน และได้ดำเนินการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมความพร้อมของเด็กปฐมวัย โดยคณะครูชั้นอนุบาล หนึ่งถึงสาม ซึ่งออกแบบกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมการพัฒนาความพร้อมด้านร่างกาย หนึ่งจุดหนึ่ง การพัฒนากล้ามเนื้อมัดใหญ่ กิจกรรมนี้ คุณครูจะเน้นการพัฒนาความแข็งแรง การทรงตัวความยืดหยุ่นความคล่องแคล่วในการใช้อวัยวะต่างๆ และจังหวะการเคลื่อนไหวในการใช้กล้ามเนื้อใหญ่ โดยจัดกิจกรรมให้เด็กได้เล่นอิสระกลางแจ้ง เล่นเครื่องเล่นสนาม และปีนป่ายเล่นอิสระ หนึ่งจุดสอง การพัฒนาการกล้ามเนื้อเล็ก ทุกครั้งในการจัดกิจกรรม คุณครูจะจะเน้นการพัฒนาความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเล็ก กล้ามเนื้อมือ นิ้วมือการประสานสัมพันธ์ระหว่างกล้ามเนื้อมือ และระบบประสาท ตา มือ ได้อย่างคล่องแคล่วและประสานสัมพันธ์ ฝึกช่วยเหลือตนเองในการแต่งกาย หยิบจับช้อนส้อม และใช้อุปกรณ์ศิลปะเช่น สีเทียนกรรไกร พู่กันดินเหนียวและอื่นๆ สอง กิจกรรมการพัฒนาความพร้อมด้านอารมณ์ จิตใจ และปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม คุณครูมีการปลูกฝังให้เด็กมีความรู้สึกที่ดีต่อตนเองและผู้อื่น มีความเชื่อมั่น กล้าแสดงออกมีวินัยรับผิดชอบ มีมารยาทและปฏิบัติตนตามวัฒนธรรมไทยและศาสนาที่นับถือ โดยจัดกิจกรรมต่างๆ ผ่านการเล่นให้เด็กได้มีโอกาสตัดสินใจเลือก ได้รับการตอบสนองตามความต้องการ ได้ฝึกปฏิบัติ โดยสอดแทรกคุณธรรม จริยธรรมอย่างต่อเนื่อง สาม กิจกรรมการพัฒนาความพร้อมด้านสังคม เป็นการพัฒนาให้เด็กชั้นอนุบาล มีลักษณะนิสัยที่ดี แสดงออกอย่างเหมาะสมและอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ช่วยเหลือตนเองในการทำกิจวัตรประจำวัน มีนิสัยรักการทำงาน ระมัดระวังความปลอดภัยของตนเองและผู้อื่น โดยรวมทั้งระมัดระวังอันตรายจากคนแปลกหน้า ให้เด็กได้ปฏิบัติกิจวัตรประจำวันอย่างสม่ำเสมอ สี่ กิจกรรมการพัฒนาความพร้อมด้านสติปัญญา เป็นการพัฒนาความพร้อมให้เด็กมีความสามารถในการคิดแก้ปัญหาความคิดรวบยอดทางคณิตศาสตร์ และคิดเชิงเหตุผลทางคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ โดยจัดกิจกรรมให้เด็กได้สนทนา อภิปราย และเปลี่ยนความคิดเห็น เล่นเกมการศึกษา ฝึกการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวัน มุ่งปลูกฝังให้เด็กได้กล้าแสดงออกในการฟัง พูด อ่าน เขียน มีนิสัยรักการอ่าน ทั้งนี้ต้องคำนึกถึงหลักการจัดกิจกรรมทางภาษาที่เหมาะสมกับเด็กเป็นสำคัญ การตรวจสอบ ผู้บริหาร และหัวหน้าวิชาการ มาเยี่ยมเยียนและนิเทศ กำกับ ติดตามการดำเนินแต่ละกิจกรรม มีการสัมภาษณ์ครู นักเรียน และผู้ปกครอง เกี่ยวกับการเรียนรู้ การปฏิบัติในแต่ละกิจกรรม เพื่อส่งเสริมพัฒนาความพร้อมของเด็กให้มีพัฒนาการที่ดียิ่งขึ้น ประเมินผลความพึงพอใจเกี่ยวกับการดำเนินกิจกรรม การปรับปรุง นำข้อสรุปจากการรายงานผลการประเมินแต่ละกิจกรรม พร้อมทั้งข้อเสนอแนะปัญหาและอุปสรรคนำเสนอในที่ประชุมคณะครูชั้นอนุบาล หนึ่งถึงสาม เพื่อพิจารณา ทบทวนและหาแนวทางในการปรับปรุงพัฒนาต่อไป จุดเน้นข้อที่ สอง การอ่านออกเขียนได้ วิธีการดำเนินงาน หนึ่ง การวางแผน ประชุมร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะครูและผู้ปกครอง เพื่อดำเนินการตามนโยบายของเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขต สอง จุดเน้นที่ สอง การอ่านออกเขียนได้ โดยการสร้างความเข้าใจเพื่อพัฒนานักเรียนโรงเรียนบ้านเขาวัง สอง การดำเนินตามแผน สองจุดหนึ่ง ประเมินการอ่านและการเขียนของนักเรียนทุกระดับชั้น เพื่อเป็นข้อมูลนักเรียนที่มีปัญหาด้านการอ่านและการเขียนภาษาไทย ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก สองจุดสอง จัดทำแผนพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ และสร้างเครื่องมือแบบฝึกหัดต่างๆ ให้เหมาะสมกับนักเรียนในแต่ละระดับชั้น เพื่อใช้ในการสอนซ่อมเสริม ส องจุดสาม ส่งเสริมให้ครูผลิตสื่อนวัตกรรมการแก้ปัญหานักเรียนอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ เพื่อให้ครูใช้ในการจัดการเรียนการสอน และใช้สื่อการสอนให้เหมาะสมกับนักเรียน โดยมีกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมที่ หนึ่ง กิจกรรมอ่านยามเช้า โดยครูประจำชั้นจัดกิจกรรมในตอนเช้าหลังเลิกแถว ใช้เวลา ยี่สิบห้า นาที ให้นักเรียนฝึกการอ่านออกเสียงและฝึกการเขียน กิจกรรมที่ สอง กิจกรรมภาษาไทยวันละคำ คือ การนำเสนอคำศัพท์ภาษาไทยวันละ หนึ่ง คำ โดยสภานักเรียนจะนำเสนอคำศัพท์ ความหมาย และประโยค ให้เพื่อนๆอ่านตาม กิจกรรมนี้ทำช่วงกิจกรรมหน้าเสาธงในตอนเช้า กิจกรรมที่ สาม กิจกรรมท่องบทอาขยานและสูตรคูณ กิจกรรมนี้จะให้นักเรียนท่องบทอาขยานตามระดับชั้นของตนเอง และท่องสูตรคูณหลังคาบสุดท้ายก่อนกลับบ้าน กิจกรรมที่ สี่ กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ โดยบรรณารักษ์จะวางหนังสือตามจุดต่างๆ เพื่อให้นักเรียนอ่านหนังสือที่สนใจในเวลาว่างตอนพักเที่ยง และระหว่างรอรถกลับบ้าน กิจกรรมที่ ห้า กิจกรรมเสริมทักษะวันสำคัญ ให้นักเรียนร่วมกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ เช่น วันภาษาไทย วันสุนทรภู่ ซึ่งกิจกรรมนี้ส่งเสริมให้นักเรียนฝึกการอ่านและการเขียน ผ่านการประกวดต่างๆ เช่น การอ่านบทร้อยกรอง การคัดลายมือ เป็นต้น กิจกรรมที่ หก กิจกรรมค่ายพัฒนาทักษะทางภาษา เป็นกิจกรรมที่ฟื้นฟูการเรียนรู้ของนักเรียนหลังจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยดำเนินการก่อนเปิดภาคเรียน สำหรับนักเรียนชั้นอนุบาล สาม และนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง เรียนปรับพื้นฐานวิชาภาษาไทย ซึ่งเน้นเรื่องการอ่านและการเขียน เพื่อให้นักเรียนมีพื้นฐานก่อนขึ้นชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง และชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง กิจกรรมที่ เจ็ด ศูนย์พัฒนาทักษะทางภาษา คือ การให้นักเรียนเรียนรู้ผ่าน คิว อาร์ Code โดยครูเป็นผู้จัดทำสื่อการเรียนรู้ต่างๆในแต่ละรายวิชา สร้าง คิว อาร์ Code เพื่อให้นักเรียนสามารถเรียนรู้ผ่าน คิว อาร์ Code ได้ทุกที่ ทุกเวลาตามต้องการ กิจกรรมที่ แปด กิจกรรมซ่อมเสริมนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม และชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ โดยจัดนักเรียนที่มีภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ กลุ่มละ สามถึงห้า คนต่อครู หนึ่ง คน โดยแยกนักเรียนออกมาเรียนในคาบเรียนภาษาไทยจำนวน สี่ คาบ และเรียนร่วมกับเพื่อนจำนวน สอง คาบ สาม การตรวจสอบติดตาม ตรวจสอบประเมินผลร่วมกันระหว่างผู้อำนวยการสถานศึกษา คณะครูและคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อประเมินพัฒนาการอ่านและการเขียนของนักเรียนแต่ละคน นำผลไปสรุปและแก้ปัญหา สี่ การปรับปรุงการดำเนินการอย่างเหมาะสม โดยการนำผลการดำเนินการต่างๆ สรุปรายงานผลต่อผู้บริหาร เพื่อหาปัญหาจุดบกพร่อง วางแผนการแก้ไขปัญหาและร่วมพัฒนาต่อไป จุดเน้นข้อที่ สาม การสอน Active Learning หนึ่ง การวางแผน ประชุมวางแผนระหว่างผู้บริหารและคณะครูเกี่ยวกับการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning มอบหมายให้ครูทุกคนจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ Active Learning พร้อมนำไปใช้สอนจริง สอง การดำเนินตามแผน ครูนำแผนการจัดการเรียนรู้ Active Learning ไปใช้ในการจัดกิจกรรมในแต่ละรายวิชา ครูส่งเสริมให้นักเรียนลงมือปฏิบัติตามกิจกรรมเพื่อให้เกิดกระบวนการคิด วิเคราะห์ สังเคราะห์ และนำไปใช้ ครูตรวจชิ้นงานของนักเรียนที่เกิดจากการจัดกิจกรรม สาม การตรวจสอบ นิเทศการจัดการเรียนการสอน Active Learning ของครูทุกคนแบบกัลยาณมิตร พร้อมให้คำแนะนำ สี่ การปรับปรุงการดำเนินการอย่างเหมาะสม นำผลการดำเนินการต่างๆ แล้วมาสรุปรายงานผลต่อผู้บริหาร เพื่อสะท้อนปัญหา จุดบกพร่อง วางแผนการแก้ไขปัญหา และร่วมพัฒนาต่อไป จุดเน้นที่ สี่ การวัดและประเมินผล โรงเรียนบ้านเขาวังมีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ โดยมีกระบวนการดำเนินงาน ดังนี้ โรงเรียนได้มีการประชุมวางแผน เพื่อกำหนดหลักการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ มีการจัดทำระเบียบการวัดผลและประเมินผลการเรียนรู้ เพื่อให้คุณครูได้ศึกษาและส่งเสริมการนำระเบียบการวัดและประเมินผลไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ อบรมให้ความรู้ความเข้าใจแก่คุณครูเกี่ยวกับการวัดและประเมินผล เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจเกี่ยวกับการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของโรงเรียน ครูผู้สอนมีการสร้างเครื่องมือวัดและประเมินผล ตรงตามมาตรฐานและตัวชี้วัดแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ ครูผู้สอนดำเนินการวัดและประเมินผลอย่างหลากหลาย เหมาะสม สอดคล้องกับตัวชี้วัดมาตรฐานการเรียนรู้ เพื่อให้ได้ข้อมูลที่สะท้อนความรู้ความสามารถและศักยภาพของผู้เรียน โดยครูผู้สอนใช้วิธีการประเมินจากวิธีต่างๆ ต่อไปนี้ หนึ่ง การสังเกตพฤติกรรม สอง การสอบปากเปล่า สาม การพูดคุย สี่ การใช้คำถาม ห้า การประเมินการปฏิบัติหรือการประเมินตามสภาพจริง หก การวัดและประเมินด้วยแบบทดสอบ เมื่อวัดผลเรียบร้อยแล้ว ครูผู้สอนนำผลการประเมิน บันทึกผลการวัดผลของนักเรียนผ่านระบบธุรการชั้นเรียนอัตโนมัติ School Report เพื่อประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียน และนำเสนอผู้บริหารโรงเรียน ครูผู้สอนนำผลการประเมินผู้เรียน กำหนดวิธีการปรับปรุงพัฒนาผู้เรียนที่ได้ผลการเรียนซ้ำรายวิชา หรือซ้ำชั้น และพัฒนารูปแบบการวัดผลให้มีศักยภาพต่อไป จุดเน้นข้อที่ ห้า กระบวนการ พี แอล ซี วิธีการดำเนินงาน Plan ขั้นการวางแผน ประชุมวางแผนการดำเนินงาน พี แอล ซี Do ขั้นการปฏิบัติ หนึ่ง พี แอล ซี ระดับโรงเรียน ดำเนินการโดยผู้บริหารครู และบุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนบ้านเขาวัง โดยแบ่งเป็นทีมระดับปฐมวัย ระดับประถมศึกษาตอนต้นและระดับประถมศึกษาตอนปลาย สอง พี แอล ซี ระดับชั้นเรียน ดำเนินการโดยครูและนักเรียนของแต่ละชั้นเรียน สาม นำปัญหาและข้อสังเกตมาแก้ไขร่วมกัน เช่น การแก้ปัญหาอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ การพัฒนาคุณธรรมและพฤติกรรมของนักเรียน สี่ สมาชิกในทีมมีการร่วมสังเกตการจัดกิจกรรมโดยใช้แผนที่ร่วมกันออกแบบโดยการเข้าร่วมสังเกตการณ์ในห้องเรียน หรือผ่านคลิปวิดีโอการจัดกิจกรรมของสมาชิกในทีม เช ขั้นการตรวจสอบติดตาม ตรวจสอบประเมินผลโดยผู้บริหาร ครู คณะกรรมการสถานศึกษา คณะกรรมการชั้นเรียน ร่วมกันสนทนาและสะท้อนผลหลังปฏิบัติ ขั้นการปรับปรุง ร่วมกันปรับปรุงแก้ไขและพัฒนาเพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของนักเรียนและปัญหาของโรงเรียนต่อไป ผลการดำเนินงาน หนึ่ง นักเรียนมีพฤติกรรมเชิงบวกเพิ่มขึ้น สอง ผลการประเมินการอ่านเขียนของนักเรียนมีการพัฒนามากขึ้น จุดเน้นข้อที่ หก การนิเทศ สามร้อยหกสิบ องศา หนึ่ง การวางแผนประชุมร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน กรรมการชั้นเรียนและคณะครู เพื่อดำเนินการตามนโยบายของเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานี เขต สอง โดยการสร้างความเข้าใจเพื่อพัฒนานักเรียนและครูให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น สอง การดำเนินตามแผนการนิเทศการศึกษา โรงเรียนมีการดำเนินการนิเทศการสอน สาม รูปแบบ คือ สองจุดหนึ่ง นิเทศโดยผู้บริหารหรือผู้ที่ได้รับมอบหมาย โดยที่ผู้อำนวยการจะเข้าเยี่ยมชั้นเรียนในแต่ละชั้นโดยไม่มีการแจ้งล่วงหน้า สองจุดสอง นิเทศโดยคณะกรรมการนิเทศ สาม คน ประกอบด้วย ผู้บริหาร หัวหน้าวิชาการและครูกลุ่มสาระเดียวกัน โดยมีปฏิทินการนิเทศ ตั้งแต่เดือนกรกฎาคม ถึงเดือนสิงหาคม ในภาคเรียนที่หนึ่ง และเดือนธันวาคม ถึงเดือนกุมภาพันธ์ ในภาคเรียนที่สอง หลังจากการนิเทศ ครูมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อปรับปรุงการเรียนการสอน สอง จุดสาม นิเทศโดยคณะกรรมการชั้นเรียนและคณะกรรมการสถานศึกษา โดยมีตัวแทนคณะกรรมการชั้นเรียนในแต่ละช่วงชั้นแบ่งเป็นระดับปฐมวัย ระดับประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสอง ระดับประถมศึกษาปีที่ สามถึง และระดับประถมศึกษาปีที่ ห้าถึงหก ระหว่างวันที่ สิบถึงสิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาม การตรวจสอบติดตาม ตรวจสอบประเมินผลร่วมกันระหว่างผู้อำนวยการสถานศึกษา คณะครูและคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อประเมินการจัดการเรียนรู้ของครูแต่ละคน นำผลไปสรุปและแก้ปัญหา สี่ การปรับปรุงการดำเนินการอย่างเหมาะสม คือ การนำผลการดำเนินการต่างๆ สรุปรายงานผลต่อผู้บริหาร เพื่อหาปัญหาและจุดบกพร่อง วางแผนการแก้ไขปัญหาและร่วมพัฒนาต่อไป จากการดำเนินงานส่งผลให้โรงเรียนประสบความสำเร็จ ดังนี้ ความสำเร็จที่เกิดขึ้นกับสถานศึกษา ระบบนิเทศภายในมีความเป็นระบบมากขึ้น ส่งผลให้ผู้ปกครองมีความเชื่อมั่นและส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนมากขึ้น ความสำเร็จที่เกิดขึ้นกับบุคลากรทางการศึกษา ครูได้รับการพัฒนาตัวเองมากขึ้น ทำให้การจัดการเรียนการสอนมีประสิทธิภาพและมีการผลิตสื่อเพื่อใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ รวมทั้งครูมีการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning มากขึ้น ความสำเร็จที่เกิดขึ้นกับนักเรียน นักเรียนมีการพัฒนาด้านการอ่านและการเขียนที่ดีขึ้น อีกทั้งนักเรียนได้รับรางวัลและเกียรติบัตรจากการแข่งขันมหกรรมวิชาการจังหวัดชายแดนใต้ ณ เขตพื้นที่การศึกษาการประถมศึกษาปัตตานี เขต สอง ในการนี้ทางโรงเรียนบ้านเขาวัง ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติมาเยี่ยมเยียน มาเติมเต็มให้คุณครูโรงเรียนบ้านเขาวังได้พัฒนาตนเองและนักเรียนต่อไป ขอบคุณค่ะ